สาธุครับสา
เปิดวินาทีหลวงปู่มหาศิลานะครับ พี่น้องครับ มอบของขลัง มอบของสำคัญให้กับพ่อโจและอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องขออนุญาตทั้งคู่ฝ้ายนะครับ คุณฝ้ายนิรบลเนาะพี่น้องเนาะได้นำคลิปของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพี่น้องครับ วินาทีนี้คือแบบอยากให้เห็นแห้ง เห็นแล้วผมขนคิงลุกพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
สาธุครับสา
ธุ สาธุ สา
เอาสาธุดังแห่งสิรวยมื้อนี้
สาธุ สาธุ สาธุ
บุญหลายแหละอีหลานะผู้ให้
โอ้ย
ครับพี่คุยก็ได้จะได้ไม่ต้อง
เอามาเบิ่งน้ำเด้อลูก มาจับเนนแท้
นี่แหละครับพี่น้องครับด้วยบุญบารมีพ่อลูกคู่บุญเนาะพี่น้องเนาะ มีแค่สองชิ้นนะครับที่เพิ่นเอาให้ นะครับ โดยการแอบให้นะพี่น้องนะว่างให้นะครับ เพราะว่าคนที่มาสักการะเพิ่นหลายอีหลีพี่น้องครับมากราบบารมีด้วยบารมีของพระเกจิเนาะ เพิ่นมีชื่อเสียงทางด้านเมตตาคุณนะครับพี่น้องครับ ผม ก็อยากมีโอกาสได้เข้าใกล้แบบนี้คือกันแต่นะครับ บุญบารมีเขายังบ่ถึงนะครับ พี่น้องครับเออผมเชื่อว่าสักมื้อนะครับ ด้วยการทำดีคิดดี เฮาสิได้เข้าไปพบไปพ้อเพิ่นได้ไปกราบนะครับ ไปกราบบุญบารมีของเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ เอาคลิปนี้บ่มีอีหยังหลายมากมายไปกว่านี้พี่น้องครับ อยากให้เห็นวินาทีสำคัญไปด้วยกันและสิ่งนั้นนะครับ เดี๋ยวนะครับผมจะสืบจะตามมาให้เบิ่งนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ มีกระดาษแน่นอนนะครับ ที่หลวงปู่เพิ่นสิเขียนเอียงมาบอกแต่ละคนนะครับ ตามที่เคยเบิ่งในโซเชียลต่างๆเนาะพี่น้องเนาะหลวงปู่เพิ่นก็สิเขียนมานะครับว่าจังซั่นจังซี่นะครับ พี่น้องนะ เอ้าคลิปนี้โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนครับ พี่น้องครับลำลำรวยๆครับ ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ